ไมตรีจากแฟนเพลงทุกทุกที่ เครื่องเอาไปรวนกันครับรวนให้สุกเลยครับ ผมรับรองและการันตี นะครับน้ำไก่เขาก็จะออกมาครับแต่เรารอให้แห้ง รวนจนแห้งเลยครับ โอเคไก่จะแห้งแล้วครับใส่พริกได้เลยครับ ใส่แล้วก็คั่วเลยครับ น้ำปลา ปรุงรส ซูกา น้ำมันหอย ใส่ซอสดำหน่อยครับซีอิ๊วซีอิ๊วดำเพื่อให้สีมันสวยงามครับรสดี เชฟยอดกระทะทุบครับ เดี๋ยวต้องตั้งชื่อใหม่มันเชฟยอดกระทะเคาะ ใส่มะเขือไปเลยครับ ชิ้นใหญ่ไปหน่อยนะมะเขือ แม่บอกว่าทำกับข้าวให้อร่อยต้องเผ็ด ต้องเคาะกระทะให้ดังๆครับชาวบ้านเขาจะได้รู้ว่าทำกับข้าว เลยครับอันนี้กะเพราที่บ้านครับผมเก็บมาเมื่อเช้า ชอบ ใส่เยอะยิ่งอร่อยครับ หอมดีครับใส่เยอะยิ่งหอมครับ เป็นแล้วว่าเสร็จเรียบร้อยครับ เมนู signature ซี่โครงไก่ผัดกะเพรา เป็นไงครับ สุดยอด ขึ้นโต๊ะครับ หน่อยหน่อย เชฟยอดกระทะเคาะ ว้าว มันสุดยอดจริงๆเลย
ทิ้งความรักเราที่เธอทิ้งไป ช่วย
ไก่นะลูก ไก่ซี่โครงไก่
อยากมองมันสักเท่าไหร ครู่เดียวเท่านั้นแล้วฉันจะไปไม่กลัว
อันนี้ชาวบ้านทำเองนะ ดูการหั่น อ่ะ หนึ่งสอง โอ้มีเด็กคนเดียวไม่ทำตาม เซ็งว่ะ
หยุดหายใจ
เยี่ยมเยี่ยม
เมื่อได้ยิน
อร่อยมาก
บอก